คนต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะคะ คิดว่าไม่อยากที่จะเข้ามาทำงานที่แบบมันไกลบ้านตัวเองค่ะ ก็คือการทำงานที่บ้านเกิดอ่ะมันตอบโจทย์อยู่แล้วแหละ แต่ด้วยอาชีพของเราด้วยตำแหน่งงานต่างๆค่ะ มันยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้
เหตุผลที่มาอยู่กรุงเทพก็หลักๆคือมาหางานทำด้วยค่ะ พูดถึงเมื่อก่อนอยู่คนเดียวบางทีก็ไม่พอเลยต้องแบบโทรหาแม่แบบแม่โอนตังค์ให้หน่อยได้ไหมคือแม่อยู่บ้านนะแม่ไม่ได้ทำงานแต่เราทำงานทำไมเราไม่มีเงินก็มันไม่พออะไรเงี้ยแม่บอกมันไม่พอก็กลับมาอยู่บ้านสิแล้วถ้าหนูอยู่บ้านหนูจะทำอะไรล่ะมีงานอะไรให้หนูทำไหม
ရှိတယ်ပေါ့အခက်ခဲတွေအများကြီးရှိမိန်းကလေးဖြစ်တဲ့အတွက်အခက်ခဲတွေရှိတာတမျိုးပြီးကြတော့နောက်ကမိသားစုမိဘတွေကိုနေ့တိုင်းတွေးပြစ်တယ်စိတ်မချဘူးပြန်လို့လည်းမရသေးဘူးအဲ့လိုမျိုးနေလို့ရရင်တော့နေချင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့အခုနဲ့အချိန်ကနေလို့မရသေးဘူးလေဟိုမှာစစ်ဖြစ်နေတယ်စကိုင်းမှာဆိုရင်အများကြီးဖြစ်နေတယ်
ถ้าเลือกได้ก็อยากให้งานกระจายไปทุกๆจังหวัดเลยอะค่ะอย่างเช่นบ้านหนูอะมีข่าวที่ไม่ดีตลอดใช่ไหมคะแค่พูดสามจังหวัดก็ไม่มีใครอยากไปแล้วอะปัจจัยหลักของหนูคือมาทำงานได้เงินเยอะที่สุดแล้วก็กลับไปอยู่บ้านได้อยู่กับแม่แค่นั้นเลย
ป่ามันก็คือจังเฮานี่แหละ มากรุงเทพคนเดียวใช้เดียวคือกันเลยแม่นบ่ชื่อเอนะคะ พรณชา หงษ์คำค่ะ เป็นคนจังหวัดยโสธรนะคะ ก็ทำงานเกี่ยวกับเป็น customer service ค่ะ จะเป็นการบริการลูกค้า การให้ข้อมูลทางโทรศัพท์อะไรแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนูรมา มะสะแตนะคะบ้านเกิดอยู่อำเภอยะหริ่งนะคะจังหวัดปัตตานีค่ะทำงานอยู่ในห้างนะคะเป็นร้านกิฟต์ช็อปทั่วไปเลยค่ะ
ကျမနာမည်ကတော့မ Kyu Kyu Sein ဖြစ်ပါတယ်မြန်မာပြည်စကိုင်းတိုင်းကလေးမြို့နယ်ကနေလာရောက်ပြီးတော့ဒီမှာအလုပ်လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်လက်ရှိကတော့ငါးတက်တာဆေးရုံမှာအလုပ်လုပ်
Lama dah jumpa. <laughs> Mana temu teh? Ya. Dah, eh, yalah dah. <laughs> กิจวัตรประจำวันก็ส่วนมากก็จะตื่นตั้งแต่ตีห้าตื่นมาละหมาดก่อนแล้วก็อาบน้ำกินข้าวกะเช้าส่วนมากจะไม่ค่อยได้กินข้าวเท่าไหร่คือแบบเพราะว่ารถติดมันจะมีช่วงสองเวลาเข้างานกะเช้ากับกะบ่ายกะเช้าก็จะเป็นประมาณเก้าโมงครึ่งถ้ากะบ่ายก็บ่ายโมงเลยค่ะถึงสี่ทุ่มส่วนมากจะเน้นทำโอทีมากกว่าอยากได้เงินเยอะๆเหตุผลที่มาอยู่กรุงเทพก็ หลักๆคือมาหางานทำด้วยค่ะ ที่บ้านก็ไม่ได้มีฐานะขนาดนั้น ก็มีสอบติดมหาลัยอยู่แต่ก็เรียนไม่ได้ค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะ drop แค่ปีเดียวในตอนนั้นก็เลยไปมาเลก่อน แต่พอทีนี้พอแม่แบบต้องผ่าตัดอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรทำงานก็ได้บอกแม่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทำงานเลี้ยงแม่เองอะไรเงี้ย ใช่พอดีแม่หนูก็พิการด้วยค่ะ ทำงานได้สามที่ค่ะที่เป็นโรงงานนะคะ ก่อนที่จะมาทำงานในห้างนะคะ ใช่เหตุผลหลักๆก็ ออกมาเพราะว่าคุมฮิญาบไม่ได้ในโรงงาน แต่ก็พอเข้าใจได้ค่ะ ก็เลยเลือกหางานที่สามารถคุมฮิญาบได้
ค่ะตอนเช้าก็ตื่นประมาณหกโมงเช้าค่ะเข้างานประมาณเจ็ดโมงห้าสิบค่ะก็เลิกงานประมาณเอ่อสี่โมงเย็นค่ะสี่โมงห้าสิบประมาณนี้ค่ะกลับมากิจวัตรที่ชอบที่สุดเลยอย่างแรกก็คือเดินตลาด ห่อหนึ่งค่ะอ้าวไม่เป็นไรค่ะ แถวนี้ก็คือส่วนมากก็คนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะส่วนมากที่มาทำงานเพราะว่าแถวนี้มันมีตลาดใช่ไหมคะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคนอีสานหมดเลยใช่ ที่แรกเข้าใจว่าจะแบบไปช่วยคุณแม่ขายของอะไรอย่างงี้ค่ะแต่เผอิญมันเป็นโควิดพอดีแล้วมันก็ขายของไม่ได้ก็เลยเสนอกับคุณแม่ว่าขอลองมาทำงานกรุงเทพดูคุณแม่ให้เงินมาก้อนหนึ่งก็คืออยู่ได้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นต้องหางานให้ได้ภายในหนึ่งเดือน ยากอย่างแรกก็น่าจะเป็นการเดินทางที่แรกไม่มีรถเนาะแล้วขึ้นรถประจำทางไม่เป็นรถเมล์ไม่เป็นขึ้นได้แค่แท็กซี่กับวินมันแพงด้วยแล้วก็มันเดินทางลำบากด้วย สิ่งแวดล้อม มันจะไม่ชินค่ะเพราะว่าที่บ้านเราเนาะเราอยู่บ้านเป็นหลังเป็นหลังอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าแล้วก็มีพื้นที่ที่แบบค่อนข้างกว้างแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพก็คือเนี่ยค่ะ พื้นที่ของเราจะมีแค่ห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็เราเลือกสภาพแวดล้อมไม่ได้เพราะว่าเงินเรามีจำกัด
အနီရောင်လေးလှမလား ပန်းရောင်လေး အိယာအိယာထားတာနဲ့ရနာတွေပါတယ်တဲ့ပြီးကြတော့ဟိုမှာထမင်းတွေပါတယ်တဲ့ထမင်းတွေတဲ့ပြီးတော့ရေတွေပါတယ်ချိုးပြီးသွားပြီဆိုရင်ဖျားကြော့တယ်ဖျားကြော့ပြီးတာနဲ့အလုတ်သွားအလုတ်ကပြန်လာဈေးကပြန်လာရင်စားစရာတွေပါတယ်ဝယ်လာဝယ်လာပြီးတော့ခန်းမှာချက်ပြုတ်စားတော့ပြီးတော့တနေ့တာအိတ် เท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบจ้า ยี่สิบ အလုပ်တွေကတော့အဲ့ဒီမြန်မာပြည်ကတက်လာတာကတော့အဲ့ဒီကွန်ဒိုသန့်ရှင်းရေးလို့ပြောတော့ပဲအဲ့ဒီကနေအဆင်မပြေတော့ဟိုအလုပ်တွေပြောင်းကော်ဆန်းတွေလည်းရောက်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအလုပ်တွေထဲမှာအဆင်မပြေလို့နောက်အေးလုပ်ငန်းခွင်ချိုးဖောက်မှုတွေရှိတယ်အလုပ်သမားခွင့်ရေးချိုးဖောက်မှုတွေရှိတယ်အဲ့ဒီทำงานก่อสร้างในဒီမှာပါဒီမှာဆိုရင်လုံးဝအဆင်မပြေဘူးအဲ့ဒါနဲ့ဒီမှာသူငယ်ချင်းတွေအဆက်အသွယ်ရတာနဲ့ဒီဘက်ကိုပြောင်းလာနှိမ်နှိမ်ခံရတာရှိတယ်ပေါ့အလုပ်ထဲဒီမှာလည်းအဲ့လိုမျိုးပေါ့ကို ဟိုအရင်ကအရန်နားမလဲခင်စတစ်ခါသာဆိုပို့ဆိုဘန်ကောက်မှာဆိုအဲ့ဒီဘန်ကောက်ကဆန်းနေရလေဒီဒီဒီကမဟာချိုင်ကဆန်းနေလို့မဟုတ်ဘူးသူအဲ့လိုမျိုးခွဲခြားဆက်ဆံတာတွေရှိတယ်ဗမာဗမာဆိုပြီးတော့သူတို့အထင်သေးတဲ့မျက်လုံးနဲ့ကြည့်ပြီးတော့ပြောဆိုဆက်ဆံခိုင်းတာတွေလည်းရှိတယ်ပေါ့လာတော့က
คิดว่าเงินเดือนที่ได้ทุกวันนี้พอไหมคะกับการอยู่ในกรุงเทพ
ไม่พอ หนูไม่รู้ว่าคนที่จบปริญญาตรีมันควรได้เท่าไหร่ และคนจบม หก แบบหนูมันควรได้เท่าไหร่ ถ้าสมมติหนูบอกว่า ขอ สองหมื่น ได้ไหม มีคนบอกแหมจบม หก เองอยากได้ตั้ง สองหมื่น เลยเหรอ คนปริญญาตรียังไม่ถึงเลย อันนี้หนูแค่สมมติ แต่ถ้าให้พูดแบบหลักๆเลยก็ก็แค่นี้แหละเนาะ เราจบแค่นี้ แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงมันก็คงไม่พอในกรุงเทพมันไม่พออยู่แล้วแค่นั้นอะ หลักๆก็คือส่งให้ทางบ้านด้วยค่ะ ถ้าเลือกได้ก็อยากให้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ให้เป็นความสัมพันธ์กับค่าครองชีพ
อย่างที่ทราบกันว่ากับข้าวทุกวันนี้ก็คือถุงละ ห้าสิบหกสิบ แล้วเนาะ แล้วกินตั้งแบบสามคาบต่อวันอะยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้วค่ะ ก็ต้องหาอาชีพที่สองที่สามทำอะค่ะ ทุกวันนี้ ก็คือขายของใน TikTok ด้วย แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะ อยากฝากถึงงานศพนี่แหละค่ะว่าเอออยากให้เปลี่ยนความคิดวัฒนธรรมนิดนึงว่ามันเป็นจังใดนะคะ ส่งต่อวัฒนธรรมที่ดีนะคะ เออสวัสดิการตอนนี้ที่ที่ค่อนข้างเดือดร้อนเลยก็น่าจะเป็นแบบการรักษาพยาบาล เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ครอบคลุมทุกโรคแล้วก็คือเราอะประกันสังคมก็จริง แต่ว่าไปโรงพยาบาลนะคะ ก็คือไม่ต่างเลยจากโรงพยาบาลรัฐ ก็คือต้องรอคิวแบบยาวนานมากๆ อยากให้แบบช่วยเอื้อแบบการรักษาพยาบาลให้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ဆရာဝန်သွားတွေ့ရတာခဲတယ်ခဲတယ်ခဲတာဆိုတာသူကအဲပကစကွန်ကနဲ့သွားရတယ်လေပကစကွန်ကနဲ့သွားလို့ရှိရင်သူတို့ကအချိန်ကြာကြီးစောင့်ရတယ်လူတွေကလည်းများတယ်ဆိုတော့အချိန်ကြာကြာစောင့်ရတယ်အဲ့ဒါတခုရဲ့နောက်အဲ့ဒီသူတို့ပေးလိုက်တဲ့ဆေးနဲ့တခါတလေကျအဆင်မပြေဘူးသူတို့ကဆေးလုံးဆေးလုံးဆေးလုံးပဲပေးတာဆေးမထိုးပေးဘူးသူတို့စိတ်ထင်တော့မလို့အဲ့လိုမထိုးပေးတာနဲ့ထင်မှာဒါပေမဲ့ကျမတို့ထင်တာကမြန်မာပြည်သားမို့လို့ဂရုစိုက်မှုအင်အားနည်းသလားအဲ့လိုမျိုးတွေးမိတယ်ပေါ့တခါတလေကြာအဲဒီထက်ပိုပြီးတော့ကျမရေးအဲ့ဒီမြန်မာပြည်သားပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီမြန်မာပြည်သားကတော့အဓိကများတယ်လေဒီမှာအလုပ်လုပ်တာမြန်မာပြည်သားအဓိကများတယ်ဆိုတော့ဒီကျမရေးဂရုစိုက်မှုကိုကျမတို့ကအထူးပြီးအဲ့လိုမျိုးဂရုစိုက်ပကစကွန်ကုတဲ့ဆိုလူနာတိတက်ခွဲခြားဆက်ဆံမှုမပြုဘဲနဲ့အကုန်လုံးတန်းတူဂရုစိုက်မှုဖြစ်စေချင်တယ်
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านมันเส้นเดียวกันค่ะ มาทำเมืองใหญ่ก็เป้าหมายของเราคือกลับไปอยู่บ้าน อันนี้ก็สองปีแล้วไม่ได้กลับ แม่ก็โทรถามทุกวันเนี่ยอยู่กรุงเทพมานานแล้วนะ กลับมาอยู่บ้านได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเคถ้ากลับบ้านไปจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
อย่างแรกเหรอคะ กอดแม่แล้วก็อีกวันหนึ่งพาแม่ไปกินของอร่อย แต่ยังไม่มีแผนว่าจะกลับไปอยู่บ้านเลยไหมยังยังไม่มีแผน แต่ก็อยากกลับแล้วเหมือนกัน
กลับตามเทศกาลค่ะ แต่ว่าล่าสุดนี่ก็สงกรานต์ไม่ได้กลับเลย เพราะว่าจะต้องไปทำงานเสริมอะค่ะ ช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้เล่น ถ้าสมมติว่าเรากลับทีนึงอะคือต้องมีเงินเป็นก้อนเลยค่ะ เราถึงสามารถกลับได้ พ่อแม่ก็รอเราแบบเรามาทำงานกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็คงจะคาดหวังในตัวเราว่าเราก็คงจะมีเงินกลับบ้าน แต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณพ่ออะก็คือแบบแกไม่อยากให้เข้ามาเลยความจริงแล้วอะค่ะ เพราะว่าแกอยากให้แบบลูกอยู่บ้านถึงจะไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร แค่แค่อยากแบบเห็นลูก แบบเติบโตไปด้วยกันอยู่กับแกตอนแก่เฒ่าอะไรอย่างงี้ค่ะ ตอนนี้แกก็พูดทุกวันนะคะว่าแบบเออกลับมาอยู่บ้านไหมเดี๋ยวแบบมาแบบทำปลูกผักเลี้ยงควายที่บ้านอะไรก็ได้อะไรอย่างงี้ค่ะ แกก็แบบพูดไปตามภาษาแกค่ะ โดยที่แบบแกไม่รู้หรอกว่าเดือนหนึ่งเรามีรายจ่ายอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่ค่ะ ความฝันสูงสุดก็คืออยากเก็บตังค์แล้วก็กลับไปทำงานที่บ้านค่ะ ถ้าอีสานบ้านเราอะค่ะ มีโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่ามีบริษัทใหญ่ๆไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีตำแหน่งงานเพิ่มมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการคมนาคมด้วยค่ะ เขาอาจจะมองในเรื่องของความสะดวกสบายในการขนส่งด้วย ก็เลยทำให้ต่างจังหวัดของเราค่ะ ไม่ค่อยมีบริษัทเข้าไปเปิด อย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีรถไฟฟ้าถึง เราทุกคนจะไม่ต้องมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพไม่ต้องมากระจุกตัว เราทำงานที่กรุงเทพแต่เราสามารถเดินทางกลับบ้านได้ทุกอาทิตย์ หรืออาจจะเป็นทุกวันด้วยซ้ำการกระจายรายได้มันก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเรากลับไปอยู่บ้าน
အဲ့ဒါကတော့ဘယ်လောက်လောက်ကြာအောင်နေဖို့စဉ်းစားမိလဲဆိုရင်ပြောမယ်ဆိုရင်အချိန်ကန့်တက်ကလောလောဆယ်ကဘယ်လိုပြောမလဲဟိုကျမတို့နိုင်ငံရေးအခြေအနေမကောင်းတာရောဒီဒီမှာလဲတိတ်ပြီးတော့အဆင်မပြေဘူးအဆင်မပြေပေမဲ့ပြန်လို့မရတဲ့အတိုင်းအတာတွေရှိနေတယ်အဲအဓိကတော့ကျမတို့နိုင်ငံရေးနဲ့ဆိုင်တယ်ပေါ့နော်နိုင်ငံရေးနည်းနည်းပြန်ကောင်းလာပြီဆိုရင်ဒီမှာနည်းနည်းအဲပိုက်ဆံနည်းနည်းရအောင်စုပြီးတော့ပြန်မယ်လို့တော့စိတ်ကူးတဲ့ဘယ်ဘယ်အချိန်ကာလဆိုတော့သတ်မှတ်ထားလို့မရဘူးကျမတို့ရဲ့နိုင်ငံရေးအခြေအနေပေါ်မှာမူတည်တယ်။
ค่ะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะ คนอีสานเนี่ยเขามาเฮ็ดงานในกรุงเทพเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเมื่อยผู้ใดท้ออยู่ตอนนี้หมู่เจ้าบ่ต้องห่วง เพราะว่ามีหมู่คนอีสานที่เมื่อยไปพร้อมกับเจ้า เจ้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะเฮาสิสู้ไปนำกัน ถึงค่าแรงสิน้อยแต่ว่าสักมื้อหนึ่งถ้าเฮารู้จักเก็บรู้จักเก็บออมนะคะมันต้องเป็นมื้อของเฮาอย่างแน่นอนเฮาต้องได้กลับไปอยู่บ้านเฮาอย่างแน่นอนทุกคนนะคะขอให้จับมือสู้ไปนำกันค่ะทุกคน
Lepas tu dah nak harap wi fok hok nayu hok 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 tiga wilayah rumah kita tu lah dah hok duk mari bakok tu pilih-pilih kerja hok boleh pakai dakwah, hok boleh maye, kerja banyak ada kira ada kita tak pilih kerja tu. Oh, kadang tak pilih kerja tu boleh belaka, tak pakai dakwah pun tak apa, tapi ada kita pilih sikit baik ambil hok baik ambil hok boleh pakai dakwah, boleh hok maye, baik tu kita semua mari duduk sini bukan nak duduk lama, kita mai kerja saja yo, nak nak pau mai kita tu nak klik rumah belaka. Tara tu lah hok nak kiring.
ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ဟိုအဖေနဲ့အမေနဲ့ပေါ့နော်ဖေနဲ့အမေနဲ့ဟိုဟိုနောက်အသက်ရှိရှိနေပေးပါပေါ့နော်အသက်ရှိရှိနေပေးပါပေါ့ပြီးပြန်လာတဲ့အချိန်ထိစောင့်ပေးပါပေါ့အဆင်ပြေတဲ့အချိန်ကျမိသားစုအတူတူပြန်ဆုံကြမယ်ပေါ့ပထမဆုံးတရက်အိမ်ရောက်တာနဲ့အဖေနဲ့အမေနဲ့ကြားထဲမှာနှစ်ယောက်ကြားထဲမှာအိတ်စကားတွေအများကြီးပြောသတိရတယ်ထုဝန်ခထိန်။